โอ๊ยโอ๊ย ที่รักที่รัก
ไม่ไหวแล้วนะ
ที่รักที่รักกินแทนเมียหน่อยได้ไหมอ่ะ กินไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
พี่รักแพ้แล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ
โอเคโอเคเมาแล้วก็ได้ว่าแต่ที่รักอะเมาหรือยัง
กินแค่นี้ไม่เมาหรอก แต่มุนอะ
มุน นายพูดไม่ชัดนายเมาแน่ๆเลย
มุนรักเขา เมารักคุณ
ต้องบอกเลยว่าขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามละครของเรานะครับวงเวียนหัวใจนะครับยังไงก็อยากให้ติดตามไปจนจบนะครับรับรองว่ามีอะไรให้ฟินให้เศร้าให้ดราม่าให้สนุกอีกเยอะแน่นอนครับ
อย่าลืมนะคะทุกวันพุธพฤหัสค่ะเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน